ลาลิลูขอเชิญคุณไปฉลองคริสต์มาสพร้อมกับอีกสองครอบครัว ครอบครัวริชชี่และครอบครัวเล้ามีฐานะแตกต่างกันอย่างมาก แต่ทั้งสองครอบครัวต่างก็ตื่นเต้นกับวันหยุดเหมือนกัน มาทำผ้ากันเปื้อนกัน ตัดชิ้นส่วนผ้าลายดอกไม้โดยใช้แบบ พวกเราสามารถมัดผ้ากันเปื้อน เพิ่มช่องกระเป๋าเล็กๆ ผ้าพวกนี้ดูเก่าซอมซ่อ ลูซี่ใช้เชือกแทนเข็มขัด บ้านของครอบครัวจนไม่ใหญ่นัก แต่ก็อบอุ่นและสะอาดดี ลูซี่ตื่นแต่เช้าเพราะในบ้านของเธอมันหนาว หลังคารั่วอีกแล้ว ฉันจะถูให้นะ เธอสวมผ้ากันเปื้อนและเริ่มทำความสะอาด ลูซี่ถูพื้นและวางถังไว้ใต้รูรั่วบนหลังคา ตัดชิ้นส่วนที่เหมือนกัน4ชิ้นออกจากภาชนะที่ใช้แล้วทิ้ง ต่อพวกมันด้วยเทปกาวสองหน้า ทำเครื่องเล่น PlayStation คลุมด้านข้าง ตัดส่วนบนออกจากกระดาษแข็งสีทอง ติดโลโก้ด้านบน เติมเครื่องควบคุม ระบายทับด้วยสีอะคริลิกสีเมทัลลิก วาดกระดุมเม็ดเล็กๆ ใช้ลูกปัดทำเป็นกระดุมหลัก2เม็ด PlayStation สีทอง รุ่น Limited Edition ยังไม่วางขายเลย แต่ไม่มีอะไรที่อิซาเบลล่าริชชี่ทำไม่ได้ อิซาเบลล่ากลับมาจากห้างสรรพสินค้า เธอซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ๆ และของขวัญมาให้ลูกสาวของเธอ ปีนี้แองจี้เป็นเด็กดี เธอแต่งตัวดีและไม่ทะเลาะกับพ่อบ้าน เธอรับของขวัญเอาไว้ เอ้า นั่นมันอะไร ว้าว PlayStation รุ่น Limited Edition เครื่องใหม่นี่นา มันถูกประดับไปด้วยทองคำและคริสตัลของสวารอฟสกี้ ขอบใจนะคะแม่ มาเล่นกันเถอะ การแข่งขันดำเนินไปอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมใคร แต่แองจี้เป็นผู้ชนะ ติดผ้าลูกไม้ผืนเก่า2ผืนบนฝา มัดปม ลูซี่และลูกสาวของเธอซูเข้าไปในป่าเพื่อรวบรวมกิ่งไม้สำหรับทำต้นคริสต์มาส พวกเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดต้นไม้ ครอบครัวนี้จึงเก็บรวบรวมกิ่งไม้แห้งแทน คุณแม่วางพวกมันลงบนเลื่อนและนำมันกลับบ้าน ทำต้นคริสต์มาสจากกิ่งไม้ ไม่มีใบสนเหลือแล้ว แต่มันยังมีกลิ่นหอมอยู่ ทำฐานจากฝาพลาสติก วางต้นไม้ด้านหน้า พวกเราจะตกแต่งมันด้วยของประดับทำจากกระดาษฟอยล์ ต้นไม้ของเราจะมีดาววางอยู่ด้านบนด้วย เส้นสีเงินจะกลายมาเป็นพวงมาลัยของเรา ครอบครัวเล้าทำทุกอย่างด้วยกัน แม่จ๋าทำให้การประกอบต้นไม้กลายเป็นเกมอย่างหนึ่ง ในไม่ช้าเราก็มีต้นคริสต์มาสแสนสวยอยู่ในมุมของบ้าน ปีนี้พวกเราทำได้สวยไปเลยนั่นเนี่ย มาดูเคล็ดลับวันหยุดใหม่ของเรากัน พวงมาลัยคริสต์มาสทำจากเงิน คลุมแหวนเหล็กด้วยแบงค์เล็กๆ ตกแต่งมันด้วยเกสรตัวผู้สีทองขนาดใหญ่ และคริสตัลสวารอฟสกี้ เติมหินล้ำค่าลงไป โปรยผงเพชร และเติมโบกำมะหยี่ลงไป แพทริเซียมาบ้านของริชชี่เพื่อตกแต่งทุกอย่าง แองจี้พูดว่าใครๆก็เป็นดีไซเนอร์ได้ง่ายนิดเดียว จากนั้นก็ทำอะไรบางอย่างสำหรับวันคริสต์มาสโดยเริ่มจากศูนย์ แองจี้เข้าใจคำว่าตั้งแต่ศูนย์ต่างออกไป เธอใช้เวลาสักพัก แต่ในที่สุดก็สามารถทำพวงมาลัยแสนสวยได้ ที่รัก เธอเก่งจังเลย แพทริเซียเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันล่ะ เธอตัดสินใจตกแต่งประตูหน้าด้วยพวงมาลัย
อะฮะ
เยี่ยมไปเลย บ้านของเราเกือบพร้อมสำหรับวันคริสต์มาสแล้ว ตัดสามเหลี่ยมออกมาจากผ้าสีแดง เย็บครึ่งหนึ่งเข้ากับหมวก พวกเราสามารถใช้ชิ้นส่วนขนเฟอร์นี้ทำพู่ได้สำหรับกระเป๋ารองเท้า ปีนี้แม่จ๋าตัดสินใจซื้อของขวัญอย่างดีให้กับลูกสาวของเธอ ดูสิ หมวกคริสต์มาสสำหรับลูกละจ้ะ ว้าว ทีนี้ซานต้าจะต้องจำหนูได้แน่ๆเลย ซูดีใจมากจนเธอตัดสินใจเขียนจดหมายถึงซานต้า ถึงซานต้า ปีนี้หนูเป็นเด็กดีมากๆ ช่วยเอาจักรยานใหม่ให้หนู และบ้านใหม่ให้ครอบครัวหนูด้วยนะคะ แม่จ๋า ซานต้าจะได้จดหมายจากหนู แล้วทำให้คำขอหนูเป็นจริงไหมจ๊ะ เขาจะพยายามแน่ๆจ้ะ และหมวกใบนี้ก็ทำมาจากสิ่งนั้นนั่นเอง อย่าบอกใครล่ะ ลูซี่พยายามอย่างหนักที่จะมอบวันคริสต์มาสของจริงให้ลูกสาวของเธอ ใช้กระดาษโฟมแวววาว และแผ่นกระดาษแข็งเมทัลลิกทำไอโฟนเครื่องใหม่ มีกล้องรุ่นใหม่อยู่ด้านหลัง ว้าว มีเยอะแยะเลยแฮะ ติดหน้าจอลงไป เพิ่มกล้องหน้า นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเรา iPhone สีทองเครื่องใหม่ ในวันคริสต์มาสอีฟ แองจี้นอนแผ่บนโซฟาและเลื่อนหน้าจอมือถือของเธอ ฉันกินอาหารมื้อเย็นเยอะเกินไปแล้ว โอ้ iPhone 12 ของเธอหล่นลงบนพื้นและแตกทันที แม่จ๋าแม่ หนูต้องใช้ TikTok แต่มือถือของหนูเสียไปแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแองจี้ พวกเราเพิ่งซื้อ iPhone ใหม่ให้ลูกจ้ะ มันจะมาปีหน้า ลูกของแม่จะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่จัง มาถ่ายเซลฟี่กันค่ะ หนูจะเอารูปนี้ตั้งเป็นหน้าจอใหม่ พวกเรามาชุบชีวิตให้กับถุงเท้าเก่าๆอันนี้กัน มีผ้าเหลือมากพอที่จะทำถุงของขวัญน่ารักน่ารักสำหรับใส่ของขวัญได้ ครอบครัวแล้วมีถุงของขวัญ 2-3 ถุง ที่พวกเขาจะห้อยไว้ทุกๆปี แต่พวกเขาไม่มีเตาผิง พวกเขาจึงต้องย้ายไปที่ตู้เสื้อผ้า แม่จ๋า หนูจะวาดรูปเตาผิงที่สวยที่สุด และพวกเราจะได้ห้อยถุงของขวัญไว้เหนือมัน เธอวาดได้สวยไปเลย เตาผิงนี้ไม่ทำให้ร่างกายเราอุ่นขึ้น แต่มันทำให้เราอบอุ่นในใจ ตัดโฟมเป็นก้อนอิฐมากมายหลายชิ้น มีกระดาษห่อของขวัญสำหรับทุกคน พันของขวัญทุกชิ้น มัดเป็นโบ โอ้วมีของขวัญเยอะแยะเลย ว่ากันว่าถุงของขวัญของซานต้าสามารถเก็บของขวัญสำหรับทุกคนบนโลกนี้ได้ มันมีพื้นที่พอสำหรับของพวกนี้ด้วย ครอบครัวริชชี่กำลังจะไปนอนแล้ว เตาผิงและห้องนั่งเล่น ก็ตกแต่งพร้อมแล้วสำหรับวันคริสต์มาส นี่ไงซานต้า เขามีถุงที่เต็มไปด้วยของขวัญสำหรับแองจี้ มันคงไม่พอวางใต้ต้นไม้แฮะ โอเค เรามาทำต้นคริสต์มาสต้นที่2จากกล่องของขวัญกัน โอ้ เอื้อมถึงยากจังแฮะ นี่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ดูน่ารักจัง มีอะไรอยู่บนเตาผิงกันนะ เธอทิ้งขนมไว้ให้ฉันสินะ เด็กดีจริงๆ โอ้ มีโน้ตเขียนไว้ด้วย ถึงซานต้า หนูชื่อแองจี้ อายุ 12 ปี ครอบครัวของเรารวยมากมาย และเรามีทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว คริสต์มาสปีนี้ หนูเลยอยากขอช่วยเหลือคนที่ยากไร้แทนค่ะ เด็กคนนี้ถึงจะรวย แต่ก็ใจดี และรู้จักเอื้อเฟื้อคนอื่น ฉันจะทำให้คำขอเธอเป็นจริงเอง ต้นคริสต์มาสส่องประกายสดใส ครอบครัวได้ยินเสียงบางอย่าง วิ่งเร็วเข้า อาจจะเป็นซานต้าก็ได้ แต่แล้วพวกเขาก็พบกับปาฏิหาริย์วันคริสต์มาสของจริง แม่จ๋า ดูสิ มีของขวัญเต็มไปหมดเลย
Wow.
ตรงนี้คืออะไร ข้อความจากซานต้านี่ ขอบใจนะแองจี้ เธอใจดีมากๆเลย มาฉลองกันเถอะ มาทำจักรยานจากกระดุม2 เม็ดและลวดกัน ดัดเป็นโครง เล็มล้อและทากาวตรงปลาย เพื่อทำให้มันปลอดภัยขึ้น แม่และลูกสาวกำลังหลับสนิทแต่พวกเขาจะได้พบกับปาฏิหาริย์ของจริงเร็วๆนี้แหละ ซานต้าเข้าไปในบ้านของพวกเขาจนได้ โอ้เธอเห็นฉันแล้ว แหมแหมแหมบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายวันคริสต์มาสของจริงเลยพวกเขาวาดรูปเตาผิงด้วยแถมทำต้นคริสต์มาสเองด้วยฉันต้องตอบแทนครอบครัวนี้ซะแล้วสิแค่ร่ายเวทนิดหน่อยบนโต๊ะก็เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยมากมายแล้ว มีรถจักรยานอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยแต่ของขวัญหลักๆก็คือใบรับรองการซื้อบ้านแม่จ๋าซานต้ามาจริงด้วยเขาได้จดหมายหนูด้วย ปาฏิหาริย์วันคริสต์มาสของจริง หนูมีจักรยานแล้ว พวกเรามีบ้านใหม่กันแล้ว เธอทำให้คำขอที่ดีที่สุดเป็นจริงขึ้นมา ทั้งครอบครัวพากันฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน ลูซี่และซูต่างตื่นเต้นมากที่จะได้ออกจากบ้านเก่าและย้ายเข้าไปในบ้านใหม่แสนสวยของพวกเขา กดไลค์วิดีโอและกดติดตามลาลิลู คุณจะได้ชมไอเดียตุ๊กตาใหม่ๆจากเรา